สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง Fat Game อีกเช่นเคยนะครับ เอาละฮะ และคลิปวิดีโอนี้นะครับเรามานำเสนอตัวละครที่เป็นตำนานปกตินะฮะหรือตำนานธรรมดานะครับที่เข้ามาใหม่เนาะและเป็นตัวตำนานที่สไปซ์ต้องขี้หดตดหายเลยถ้าเจอตัวนี้นะครับ <laughs> โอเคนะไปดูกันเลย ก่อนจะไปดูคลิปวิดีโอนะครับขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆ ร้าน Elasticshop นะครับร้านเติมเกม Elasticshop นะครับเป็นร้านเติมเกมออนไลน์นะครับซึ่งจะเติมเกมออนไลน์เกือบจะทุกเกมเลยนะท่านผู้ชม หากใครจะเติมเกม Seven Knights นะครับก็มาเติมร้าน Elasticshop ได้นะครับซึ่ง Elasticshop นะครับก็มีโปรโมชั่นดีๆเลยนะครับให้กับสาวก Seven Knights ทั้งหลายแหล่เลยนะครับเติมน้อยนะครับได้เพชรเยอะคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ บอกเลยว่าร้านนี้ให้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับซึ่งความปลอดภัยเนี่ยมีระดับสูงสูงเลยนะครับร้านนี้เครดิตแน่นมากเลยนะครับและเป็นร้านที่มีโปรโมชั่นที่โคตรเด็ดและก็มีบ่อยมากๆเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่เคยเติมนะก็สามารถค้นหาได้ใน Facebook นะครับพิมพ์คำว่า Elasticshop นะครับใน Facebook เลย เราก็จะเจอเพจ Elasticshop นะครับสามารถส่งข้อความหาแอดมินได้เลยนะครับแอดมินก็ตอบไวมากๆเลยทีเดียว อย่าลืมนะครับถ้าจะเติมเกมนึกถึงร้าน Elasticshop เลยเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูทางด้านตำนานปกติเลยนะครับคือตำนานที่เข้ามาใหม่นะฮะตำนานธรรมดาตัวนี้ครับซึ่งเป็นตัวละครนะฮะที่มีชื่อว่าเจ้าแม่แห่งหิมะนะครับราชินีหิมะราเนียนั่นเองนะครับซึ่งราเนียนะครับเป็นตัวละครที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะรอคอยนะครับต้องบอกว่าอาจจะรอคอยนะเพราะว่าบางคนเนี่ยใช้สไปซ์ไปแล้วนะครับก็อาจจะไม่ใช้ทางด้านลาเนียนะครับแต่ถ้าหลายๆคนไม่มีสไปซ์นะครับสามารถหยิบลาเนียไปใช้ได้นะครับซึ่งลาเนียเนี่ยก็เป็นแม่ของสไปซ์นั่นเองนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นแม่จริงๆนั่นแหละ <laughs> อาจจะเป็นแม่ของสไปซ์นะครับซึ่งลาเนียเนี่ยเป็นแม่ของสไปซ์แล้วนะครับสไปซ์เนี่ยโอ้โหถ้าได้ยินชื่อนี้แล้วนะ ขี้หดตดหายเลย <laughs> เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูทางด้าน skill ของแม่สไปซ์หรือราชินีลาเนียกันเลยนะครับว่าลาเนียเนี่ยมี skill เหมือนกับสไปซ์ไหมนะครับมีคุณสมบัติและเก่งพอที่สไปซ์เนี่ย ต้องพ่ายแพ้เลยหรือเปล่านะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูทางด้าน skill ultimate กันก่อนเลยมาเดี๋ยวเรามาดูทางด้าน ultimate ของลาเนียกันเลยนะครับซึ่ง ultimate ของลาเนียเนี่ยจะ เก่งเหมือนสไปซ์หรือเปล่านะครับ มาดูกัน ultimate ของลาเนียนะครับซึ่งลาเนียเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าจะสร้างความเสียหายไปที่ 350% นะครับหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ย ultimate 350% เองเหรอทำไมมันไม่แรงเลยโอ้โหบอกไว้เลยว่า ไม่แรงได้ไง เพราะว่ามันแค่เลเวล1นะเว้ยเลเวล1เนี่ย 350% เลยนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้อัพถึงเลเวล7เลยนะ คือปกติเนี่ยมาตรฐานมันก็คือเลเวล7ใช่ป่ะ อันนี้ผมมารีวิวเลเวล1เลยนะครับ เลเวล1ก็จัดไปแล้ว 350% นะครับ เป็น skill แบบหมู่นะครับ คือจะสร้างความเสียหายในวงกว้างทั้งหมด 4 เมตรด้วยกันนะครับ เวลาใช้ skill แล้วนะครับ จะไม่สนพลังป้องกันเลย โอ้โห บอกเลยว่าเจาะเกราะนะ จะแท้งจะถึกแค่ไหนก็มาเหอะเจอลาเนียเข้าไปแล้วนะครับ มีหน้าหงายเหมือนกันมีหน้าหงายเหมือนกันนะครับ skill นี้นะครับมีโอกาส 100% เลยนะครับที่จะฟื้นฟูตัวเองนะครับ 360% ของพลังโจมตีเลยนะครับ และยังไม่พอนะครับ และยังจะระเบิดความเย็นนะฮะและ reset cooldown ด้วยนั่นเองนะครับผม โอ้โห บอกมาเลยว่าเวลาใช้ ultimate แล้วนะครับ reset cooldown skill ด้วยนะครับ และยังจะใช้ทางด้าน skill แช่แข็งให้แก่ศัตรูด้วยนะครับ แช่แข็งไม่พอนะฮะ เจาะเกราะด้วย โอ้โห บอกเลยว่า ultimate นะครับ แรงมากๆเลยทีเดียว ซึ่งนะครับถ้าใครนะครับโดนแช่แข็งไปแล้วนะครับ จะไม่สามารถขยับได้เป็นเวลา 4.7 วินาทีเลยนะครับ และจะสร้างความเสียหายไปที่ 300% ของพลังโจมตีและละเว้นการป้องกันเลยทีเดียว โอ้โห บอกไว้เลยว่าถ้าคุณตอนโดนแช่แข็งนะฮะ คุณจะ ละเว้นการป้องกันเว้ย คือแบบโอ้โห สุดยอดมากเลยทีเดียวนะครับ skill แต่ละ skill เนี่ย นี่ก็คือ ultimate ของทางด้าน ราชินีน้ำแข็งลาเนีย โอ้ลาเนียมากเลย <laughs> คือพี่แกแม่งเก่งจริงเว้ย ต้องบอกว่าเก่งจริงนะฮะ อันนี้ก็คือตำนานปกตินะ ขนาดตำนานปกตินะครับ มี skill ที่ค่อนข้างจะเกรียนมากๆเลย ท่านผู้ชมลองคิดดู ถ้าไป combo กับสไปแล้วอะไรจะเกิดขึ้นแม่กับลูกโอ้โห บอกเลยว่าแช่เป็นว่าเล่นเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูทางด้าน skill ที่ 1 กันเลยนะครับผม skill ที่ 1 ของราเนียเนี่ยจะมีคุณสมบัติยังไงกันบ้างมา ส่วน skill ที่ 1 ของราเนียนะครับ ราเนียเนี่ยจะสร้างเอฟเฟกต์ของการยกเลิกเอฟเฟกต์ที่เป็นอันตรายต่อตัวคุณเองนะฮะ ก็พูดง่ายๆเลยเวลาใช้ skill แล้ว เวลาราเนียเนี่ยโดน buff ที่เป็นโทษนั่นเองนะครับ เวลาใช้ skill นี้ไปแล้วนะครับ ก็จะขจัด buff ที่เป็นโทษของตัวเองเนี่ยออกไปทั้งหมดเลยนะครับ เวลาใช้ skill นี้แล้วนะครับ จะมีพื้นที่ความเสียหายนะครับไปที่4คูณ10 เมตรนั่นเองนะครับ ไปด้านหน้านั่นเองนะ บอกเลยว่ามันจะเป็นเส้นตรงยาวประมาณนี้4คูณ10 เมตรนะครับ ยังไม่พอนะครับ ยังจะมีโอกาส 100% เลยนะครับที่จะเกิดเอฟเฟกต์นะฮะกระเด็นออกไปนะครับ โอกาสอีก 75%นะครับที่จะทำเอฟเฟกต์หยุดนิ่งนะครับ หยุดนิ่งก็คือการแช่แข็งให้แก่ศัตรูนั่นเองนะ ศัตรูนะครับกระเด็นออกไปนะครับ ยังไม่พอและยังจะแช่แข็งด้วยนะครับ skill ที่ 1 ก็แช่นะ ultimate ก็แช่แข็งเหมือนกันนะครับ เวลาใช้ skill แล้วนะครับจะลบล้างเอฟเฟกต์ที่เป็นโทษแก่ตนเองออกไปทั้งหมดเลย โอ้โห บอกเลยว่าโคตรสุดเลยนะครับ ตบได้แทบจะทุกตัว คือมันก็มีข้อเสียท่านผู้ชมมันมีข้อเสียตรงที่คือ1นะฮะลาเนียเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ตีไกลใช่ป่ะพอเป็นตัวละครที่ตีไกลแล้วนะครับความบางของลาเนียเนี่ยมันมีเว้ยมันไม่เหมือนกับสไปซ์นะถ้าสไปซ์เนี่ยมันมีความถึกของตัวมันเองอะ่ะเผื่อมันจะตายใช่ป่ะแล้วมีอมตะด้วยและลาเนียเนี่ยคือแบบเป็นตัวบางตัวบางแล้วยืนหลังครับเวลาโดนล้วงแล้วก็อาจจะเอาตัวรอดยากนิดนึงนะครับต่อมาเรามาดูทางด้าน skill ที่2กันเลยนะ skill ที่2ของลาเนียนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็น skill ที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะเพราะว่า skill ที่2ของลาเนียนะฮะเขาจะสร้างความเสียหายไปที่ 182% นะครับต่อเลเวล1นะ <laughs> คือต่อเลเวล1นะครับบอกเลยว่าถ้าเลเวล7แล้วโคตรสุดเลยนะฮะโคตรสุดเลยตัวนี้ความเสียหายนี้นะครับก็จะสร้างเป็นวงกว้างนะครับเป็นระยะขอบเขตก็คือ6เมตรด้วยกันนะครับเฮ้ยกว้างนะ6เมตรนี่คือกว้างมากๆเลยนะครับ ถ้าตัวละครไหนนะครับที่ ติดสถานะแช่แข็งนะครับที่ติดสถานะแช่แข็งนะฮะก็จะโดน damage เพิ่มเติมหรือ damage โบนัสนะครับเราเรียกอะไรก็ได้โบนัสหรือเพิ่มเติมก็ได้นะครับไปที่ 154% ของพลังโจมตีเลยนะฮะถ้าเป้าหมายนะครับที่ถูกแช่แข็งแล้วนะครับเมื่อถูกฆ่าในสนาม PVP นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าโดนแช่แข็งแล้วถูกฆ่าในสนาม PVP หรือสนาม arena เนี่ย cooldown จะถูก reset คือตัวนี้ผมก็เพิ่งได้มาเหมือนกัน <laughs> ท่านผู้ชมก็ดูนี่ฮะเลเวล1ครับตัวนี้ผมก็เพิ่งได้มาเหมือนกันนะฮะแล้วผมก็มาลองดูว่ามันจะเป็นยังไงครับมาลองศึกษาพร้อมๆกันกับทุกคนดูว่า skill มันจะ work แค่ไหนนั่นเองนะ แต่ที่แน่ๆนะครับเวลาสังหารศัตรูได้ในโหมด PVP หรือใน arena เนี่ยจะ reset cooldown นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะ reset cooldown ทั้งหมดทุก skill ไหมนะครับหรือแค่ reset cooldown skill 2นั่นเองนะ skill ที่ 3 ของลาเนียนะครับเขาบอกว่าลาเนียเนี่ยจะสร้างความเสียหายไปที่ 140% ของพลังโจมตีแก่เป้าหมายทั้งหมดในพื้นที่วงกลม 6 เมตรเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่ากว้างนะคือลาเนียเนี่ยแทบจะทุก skill เป็น skill หมู่หมดทุก skill เลยนะครับคือ skill นี้นะครับมีโอกาส 40% ที่จะแช่แข็งเอฟเฟกต์นะครับและจะได้เอฟเฟกต์โล่เท่ากับ 360 ของพลังโจมตีเลยเวลาใช้ skill แล้วนะครับลาเนียก็จะได้โล่หรือได้เกราะขึ้นมานะครับท่านผู้ชม จะแช่แข็งศัตรูด้วยนะครับทั้งหมดนะครับมี skill แช่แข็งคือ1 skill ครับ2 skill 3 skill นะครับส่วน skill 2นะครับเป็น skill ที่มีโบนัสนะครับพลังโจมตีนะเป็น skill เจาะเกราะนะครับโบนัสเวลาโดนพวก skill เนี้ยเข้าไปแล้วโดนแช่แข็งนะครับ skill 2เนี่ยก็รู้สึกว่าจะทำให้มันแรงขึ้นนะครับ skill 2ก็จะมีพลังโจมตีและโบนัสนะครับถือว่าทำได้ดีเลยนะถือว่าทำได้ดีครับ skill 2ต่อมาเรามาดูทางด้าน passive ของทางด้านลาเนียกันบ้างครับ passive ของราชนีลาเนียเนี่ยโอ้โหโคตรสุดเลยผมบอกตรงเลยว่าเป็นตัวละครที่ตำนานธรรมดานะครับที่ทำออกมาได้ดีมากๆเลยคือ passive ทำออกมาเหมือนตำนานบวกเลย อันนี้แค่ตำนานธรรมดานะครับ ทางด้าน passive ของลาเนียนะครับ ลาเนียเนี่ยจะให้เอฟเฟกที่ไม่สามารถจดจำตัวเองได้นะครับ ซึ่งไม่สามารถลบล้างออกได้นะ และมีโอกาส 100% เลยนะครับ ที่จะ reset cooldown นะครับของการถูกปฏิเสธของภูเขาน้ำแข็งนั่นเองนะครับ เอฟเฟกนี้นะครับจะทำงานต่อเมื่อ HP ของทางด้านลาเนียเนี่ยต่ำกว่า 50% เลยนะครับ เป็น skill ติดตัวเนาะทำให้พันธมิตรทั้งหมดนะครับได้รับผลเพิ่มความเสียหายของน้ำแข็งนั่นเองนะครับ โอ้โห คือเป็น skill ที่โคตรดีนะครับ เป็น skill passive นะฮะ ไม่ใช่ skill กดใช้นะ เป็น skill passive ติดตัวโคตรดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาศึกษาพร้อมๆกันนะครับว่า skill ของลาเนียเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับป่าท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลย เรามาดูการโจมตีปกติของลาเนียนะครับ โจมตีค่อนข้างช้านะครับท่านผู้ชมโจมตีช้านะท่านผู้ชมดูนะฮะ โอ้โห เผื่อจะโจมตีได้นะครับ มันก็เป็นตัวยิงไกลอ่ะพูดง่ายๆโจมตีระยะไกลนะครับ แต่มีการโจมตีที่ ค่อนข้างช้านะ ผมมองว่าค่อนข้างช้านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูทางด้าน skill ที่1ครับ skill ที่1ลาเนียครับ นี่ครับเป็นไง เฮ้ยแรงนะแรงนะ skill ที่2ครับลาเนีย พึมเฮ้ย skill หมู่ครับแรงจริงๆ ส่วน skill ที่3ท่านผู้ชม ปัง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 ครับ รู้สึกว่าโคตรเท่เลยนะครับ แล้วก็ได้เอฟเฟกต์โล่ขึ้นมาเฮ้ยเยอะมากท่านผู้ชมครึ่งหลอดอะ <laughs> เฮ้ยครึ่งหลอดจริงๆนะดูดิครึ่งหลอดครับโอ้โห อย่างชอบเลยนะ มหัศจรรย์มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้าน ultimate นะครับว่ามันจะ reset cooldown skill ไหนบ้างนะครับมาไอ้พวกนี้ยังไม่ reset นะ กดใช้ ultimate ปังเข้าไปครับ โอ้โห แล้วได้เลือดด้วย <laughs> สุดนะครับ reset cooldown แค่ skill เดียวนะครับ คือ skill ที่2นะ แค่ skill ที่2โอเคนะครับสำหรับการรีวิวทางด้านลาเนียนะครับสำหรับใครนะครับที่จะจับไปลง arena หรือ PVP นะ ผมบอกเลยว่าจับเลยนะครับสำหรับผมนะก็ยังไม่ได้เล่นถึงด่าน arena เลยนะครับ ID นี้เป็น ID ใหม่ของผมนะ คือเล่นยังไม่ถึง arena เลยนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ไม่ได้เอาลาเนียเนี่ยไปลง arena ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ แต่ผมเชื่อว่าลาเนียเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่เก่งพอสมควรเลยนะครับ เหมาะสำหรับท่านผู้ชมที่มองหาตัวแช่แข็งดีๆเลยนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างจากผมออกไปนะฮะก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปวิดีโอผมได้นะครับสำหรับวันนี้ถ้าผมพูดผิดอะไรไปนะครับ ก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ